ผู้บัญชาการทหารบกตอนนี้กำลังจะเรียกผบ.เหล่าทัพเนี่ยผู้จะเรียกผบ.หน่วยเนี่ยมาทำการดำเนินการเรื่องนี้จำเป็นต้องทำนะพรรคการเมืองหลายพรรคการเมืองก็กำลังทำเรื่องนี้อยู่ไม่ทำก็ไม่ได้นะ เพราะสื่อใหม่เป็นเครื่องมือในการครอบงำทางความคิดของประชาชนไปแล้วเนี่ยมันผ่านโทรศัพท์มือถือ Facebook Twitter ไลน์ นะฮะ Instagram TikTok เนี่ยในสหรัฐอเมริกา TikTok เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากเลยนะครับจนทรัมป์แสดงความไม่พอใจว่ามีการล้อเลียนทรัมป์เนี่ย จนให้ต้องมีการปิดอ้างเรื่องความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ตอนนี้การปิด Twitter เป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องเล็กๆกองทัพบกจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นต้องทำกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่อนุมัติมาใหม่ก็จำเป็นต้องตั้งจำเป็นต้องมีกองกำลังจำเป็นต้องมีผู้บัญชาการขึ้นมา เพื่อที่จะเร่งปฏิบัติการดำเนินการกับกลุ่มคนที่กระทำความผิด นะครับเพื่อมีเป้าหมายในการล้มล้างการปกครองกลุ่มที่ต่อต้านเป็นกลุ่มไหนกลุ่มที่ต้องการล้มเจ้า ล้มเจ้าเพื่ออะไรให้พวกเขามีอำนาจ เขาเหล่านี้ถ้าไม่สำเร็จเขาเรียกว่ากบฏ ทหารไม่ทำ แปลก นี่คือความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกประเทศ นะครับก็วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ ไอ โอ ทหารเนี่ยนะฮะ ซึ่งปรากฏว่า มีการวิจัย เกิดขึ้น Twitter บอกว่ามีการปิดข้อมูล นะครับ ไอ โอ ของกองทัพบกเนี่ยนะซึ่ง บี บี ซี ลงเลยนะฮะ Twitter ระงับการใช้งาน เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชีที่เชื่อว่าเป็นเครือข่าย ไอ โอ ของกองทัพบก ฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายความปลอดภัยของ Twitter นะฮะหรือ Twitter Safety แสดง ตรวจสอบพบว่าบัญชีผู้ใช้งานในไทยเกือบ หนึ่งพัน บัญชีนะครับมีการเชื่อมโยงกับข่าวสารหรือ ไอ โอ International Operation หรือ ไอ โอ ของกองทัพบก นะครับ ซึ่งปรากฏว่าพลโทสันติธรรมปิยะโฆษกของกองทัพบกนะฮะใช้แพลตฟอร์ม Twitter เพื่อสร้าง งานอย่างสร้างสรรค์ การที่ Twitter เชื่อมโยงข้อมูลจากบัญชีผู้ใช้ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้แล้ววิเคราะห์ว่าเกี่ยวข้องกับทบนั้นน่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นธรรม Twitter เปิดเผยรายงานการตรวจสอบอทางบล็อก ทวิตเตอร์ ดอท คอม นะครับโดยระบุว่าไทยเป็นหนึ่งในห้าประเทศที่ใช้ Twitter ในการตรวจสอบพบเครือข่ายบัญชีผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับการปฏิบัติการข่าวสารของรัฐ Twitter ระบุว่าหลังจากการสอบสวนเพิ่มเติม Twitter ได้ระงับการใช้บัญชีผู้ใช้ของผู้อยู่ในเครือข่าย ด้านข่าวสารของรัฐไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บัญชีใน ห้า ประเทศได้แก่อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย คิวบา ไทย รัสเซีย เนื่องจากบัญชีเหล่านี้ ละเมิดนโยบายด้านการป้องกันการบิดเบือนชี้นำเนื้อหาในจำนวนที่เป็นบัญชีผู้ทวิตผู้ใช้ Twitter ของไทยมากถึง เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชี นะครับ Twitter ได้บันทึก ผู้ใช้งานที่ถูกระงับไว้ในฐานข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานที่มีความเกี่ยวข้องในภาคปฏิบัติการข่าวสารของรัฐ นะครับเพื่อนำ ความเห็นใน Twitter ที่มีบัญชีผู้ใช้งานที่ละเมิดนะฮะกฎเข้ามาเป็นระยะระยะบัญชีผู้ใช้งานเหล่านี้สามารถเข้าถึงตรวจสอบนอกจากนี้ Twitter ยังเปิดโอกาสให้เจ้าของบัญชียืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการของรัฐแต่ถูกระงับการใช้งานยื่นคำร้องขอกลับมาใช้งานได้ด้วย นะครับ ในขณะที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะครับผู้บัญชาการทหารบกก่อนหน้านี้นะฮะเสนอความคิดยกระดับศูนย์ ไซเบอร์กองทัพบกเป็นเหล่า เป็นเหล่าไซเบอร์ ช่วงห้าปีที่ผ่านมามีความหนักหนาสาหัสจนสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงแสดงความโกลาหล สร้าง ความเข้าใจผิดนะครับ โน้มน้าวจิตใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับได้กองทัพบกมีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายสิบเหล่า บกทหารบกถือเป็นต้นน้ำต้นทางของกองทัพบกซึ่งส่งทำให้เจ้าหน้าที่ มีความรู้เรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าอาจจะมีเหล่าไซเบอร์ นะครับผู้บัญชาการ พลเอกอภิรัชต์ได้กล่าวตอนนั้นนะ ขณะพิธีมอบปริญญาบัตรได้รับอะไรให้เงินรางวัลแก่กำลังพลที่ขยัน นะแข่งขันทักษะการปฏิบัติด้านไซเบอร์แล้วก็พลเอกอภิรัชต์บอกตอนนั้นนะครับว่าการแข่งขันไซเบอร์ถือว่ามีความสำคัญ เข้าได้ใช้แนวทางและการสนับสนุนเยาวชนรวมทั้งพลเมืองที่มีความสามารถ ให้กรมกำลังพลทบไปขอรายชื่อโดยเฉพาะนักเรียนที่เป็นเยาวชนใครอยากเข้ารับราชการบรรจุต้องเข้ารับราชการมาเป็นนักรบไซเบอร์ของกองทัพ เพราะการรบในปัจจุบันไม่ได้มีแค่การรบในสนามเท่านั้นแต่มีสงครามไซเบอร์เกิดขึ้น นะครับต่อมาผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ ก็มีคำสั่งว่านะการเปลี่ยนแปลงทางสงครามตอนนี้มันเปลี่ยนลักษณะไปละ เป็นสงครามใหม่ก็เรียกว่าสงครามไซเบอร์ นะครับก็มีการสั่งการให้ หน่วยกุมกำลังทั้งหลายเนี่ยทำการประชุมเรื่อง กองบัญชาการไซเบอร์ขึ้นมาจัดเตรียมพร้อมขึ้นมาโอ้ฝั่งวิจารณ์ที่ต่อต้าน นะ กองทัพบก ก็บอกว่าอุ้ยสะอิดสะเอียนมาก คำชมเชยในทวิตเตอร์บอกอุ้ยหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ดีเป็นหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบหน่วยงานที่นั่นนี่เขาก็ด่าเลย สะอิดสะเอียน นะฮะฝ่ายสสฝั่งก้าวหน้าโฆษกก้าวไกลอย่างนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไงฮะบอกว่าโอ้ยใช้เงินภาษีของประชาชนมาด่ากองทัพบกเละ นะครับ เอาล่ะนี่ก็นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะเขาก็วิเคราะห์ไปด่าไปทั้งสองฝ่ายก็มีการเผชิญกันเผชิญหน้ากัน ทั้งสองฝ่ายเผชิญกันแบบนี้ถูกไหมถูกแล้ว ทำไม Twitter มาทำแบบนี้เกิดขึ้น ปัจจุบันผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะฮะในเชิงงานวิเคราะห์กันนะเดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการการสังเคราะห์ ในเชิงงานวิเคราะห์ผมเคยบอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะ นะครับว่า New Media หรือสื่อใหม่จะเข้ามามีอิทธิพล โลกเสมือนจริงแต่ไม่เหมือนจริงนะแต่มันไม่ใช่จริงเนี่ย เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทางความคิด เข้าสู่กระบวนการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิดและกลายเป็นอุดมการณ์ซึ่งผมทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องนี้จบปริญญาเอกเลยนะ นะผมเคยเรียนไปแล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ อธิบายมันจะเป็นอย่างนี้ และสื่อใหม่จะเข้ามามีอิทธิพลเมื่อก่อนนี้ใช้วิทยุชุมชนปัจจุบันใช้ New Media Twitter ใช้ Facebook ใช้ ไลน์ ใช้ข่าวปลอมพอมีการต่อต้านข่าวปลอมขึ้นมาศูนย์ Fake News ขึ้นมาไอ้ข่าวปลอมก็เริ่มหายก็ใช้วิธีการ ปลูกฝังทางความคิดครอบงำตามความคิดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับ ผมจึงเรียนท่านผู้ชมมาเรียนหุ้นส่วนเขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะ ผมยังเจอเลย ทั้ง YouTube ทั้ง Twitter ทั้ง Instagram ทั้ง Facebook บางคนถามในกลุ่มว่า Facebook ผมโดนโจมตีไปทั้งหมดกี่ครั้งจน Facebook หลักล่มเนี่ยไปทั้งหมดสิบห้าครั้ง สิบห้าเฟซหลักของผมล่ม เขาใช้วิธีการให้นักรบไซเบอร์ของเขาหรือคนไซเบอร์ หรือต้องเรียกว่ากบฏไซเบอร์เนี่ยมาทำการโจมตี เล่นงานจนพัง ของกองทัพบกที่ถูกโจมตีเพราะเขาทำหนังสือร้องเรียน นะครับทำอีเมลร้องเรียนไปยัง Twitter นะครับอีกอันหนึ่ง คลิปต่างๆที่เป็นภาพ ของฝั่งไทยภักดีของฝั่งที่ต่อต้านพวกขบวนการล้มเจ้าเขาไปกดรายงานหมดเลย ทั้ง Twitter ทั้ง Facebook ว่าห้ามเผยแพร่มีความรุนแรงเขาโจมตีห้ามเผยแพร่ไม่เห็นเลย สิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ ไทยมีความจำเป็นไหม ที่จะตั้งหน่วยไซเบอร์ขึ้นมา อ้างอิง <coughs> อ้างอิงได้ไหมว่าที่อื่นเขามีหรือเปล่าไทยมีความจำเป็นหรือเปล่า ผมเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ ในช่วงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นผบตรผบตบ ผมบอกว่าไทยมีความจำเป็นทั้งตำรวจไซเบอร์ ทั้งทหารไซเบอร์มีความจำเป็นอย่างมาก นะครับในสหรัฐอเมริกาเขาตั้งกองบัญชาการ นะครับ ไซเบอร์ขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็มีกองบัญชาการอวกาศขึ้นมาเป็นกองบัญชาการเลยนะฮะไม่ใช่เป็นหน่วยเล็กๆนะที่พลเอกวิรัชบอกเป็นหน่วยเล็กๆนี่เขาตั้งกองบัญชาการขึ้นมา เพราะการต่อสู้ทางไซเบอร์ไม่ใช่เป็นการต่อสู้เฉพาะภายในประเทศเป็นการต่อสู้นอกประเทศด้วย สงครามปัจจุบันมันเปลี่ยนจากการใช้อาวุธมาไล่ยิงกัน เป็นการแสดงความคิดเห็นในการต่อสู้กัน เมื่อมันเปลี่ยนไปแล้วลักษณะการต่อสู้ลักษณะการแสดงความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมจนเกิดการชุมนุมประท้วงจนเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจนเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นมันมาจากนิวมีเดียหรือสื่อใหม่แต่มันก็มีกลยุทธ์ย้อนรอย ย้อนรอยหมาไม่ใช่ย้อนรอยเสือย้อนรอยหมา ในการใช้กลยุทธ์ก็ที่ผ่านมาเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีหนึ่งไม่นองเลือด สองไม่มีการรัฐประหารสามไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นสี่ไม่มีนายกคนนอก นะครับห้าไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตอนนั้นก็บอกโอ้จะมีการยึดมันจะต้องมีทุกอย่างหมอดูหมอดูทายหมด แต่มันมีกลยุทธ์การย้อนรอย พอย้อนรอยเสร็จเหตุการณ์ต่างๆก็ไม่เกิดขึ้น เห็นไหมมันเป็นสิ่งใหม่ที่มันเกิดมันเป็นทฤษฎีใหม่ โชคดีฮะผมเรียนปริญญาเอกด้านนี้นะ แล้วก็ทำดุษฎีนิพนธ์ด้านนี้เลยเรียนจบปริญญาเอกตัวนี้เลย นะครับด้านทำสื่อเนี่ยก็ทำยังไงวิธีไหนกลยุทธ์อย่างไรทำอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรเจออย่างนี้ต้องแก้ยังไงกระบวนการปรับคิดยังไงวิธีชุมชนต้องแก้ยังไงสื่อนิวมีเดียก็มาปรับใช้ในยุคปัจจุบันและผมเคยเรียนไปแล้วนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นสื่อใหม่จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ตอนนี้มันเป็นยังไง นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ในสหรัฐอเมริกาตั้งกองบัญชาการเลยนะ ในประเทศไทยเรากำลังจะตั้งหน่วยหน่วยองค์กรย่อย นะครับ นั่นหมายความว่ามีความจำเป็นไหมมีความจำเป็น กองทัพต้องดำเนินการไหมต้องดำเนินการ หลักคิดของพลเอกอภิรัชต์นะฮะหลักคิดของพลเอกประยุทธ์ที่ทำตอนนี้ทำถูกหรือยังทำถูกแล้วก็กำลังเริ่มต้นจากหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ไล่ไปสู่ข้างบน นะครับ คนที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดคือใครที่มีการตั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะฮะแล้วก็ตั้งตอนนี้ตำรวจมีแล้วนะกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์แล้วก็มีการตั้ง กองบัญชาการไอ้ตั้งหน่วย ทหารไซเบอร์ขึ้นมา คนที่เสียผลประโยชน์คือผู้ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติพวกกบฏของชาติ ผู้ที่เสียผลประโยชน์ นั่นหมายความว่ากองบัญชาการนี้จะต้องมีฝีมือเอาคนที่มีความสามารถไปจัดการ กับกลุ่มคนที่ภัยเป็นภัยต่อความมั่นคง ภัยที่เป็นความมั่นคงทั้งด้านการปกครอง ภัยที่เป็นความมั่นคงทั้งความคิด ของเด็กและเยาวชนทำไม เขามุ่งไปที่ Twitter ทราบไหมฮะ เมื่อก่อนนี้ Twitter เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียกร้องในการชุมนุมและเกิดการเปลี่ยนแปลง หลักที่ทหารทำไม่มีอะไรมากเขาเรียกการต่อต้านข่าวกรอง นะครับเรียกภาษาอังกฤษว่า ไอ โอ เนี่ยนะจริงๆเป็นหลักการต่อต้านข่าวกรองทางการทหาร นะครับแต่ก็ใช้ Twitter เป็นเพียงเครื่องมือแค่นั้นเองแต่เขาใช้วิธีการรายงานเพื่อให้กลับมาประจานทหารแต่ตรงข้ามกัน ท่านผู้ชมทราบไหมฮะ ในยุคสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีการจ้างบอท นะครับไว้ที่ประเทศเขมรชายแดนเขมรแล้ว โจมตีปัจจุบัน ก็มีการทำบอท ไปคุกคามสื่อมวลชน คุกคามนักร้องคุกคามนักแสดงคุกคามพิธีกรที่เคยเข้าร่วมกับปปส.และ ไปคุกคามลูกสาวของพลเอกประยุทธ์ บางคนไม่รู้เห็นบอทมันไปก็ไปตามไปแฮชแท็กตามจนติดอันดับหนึ่งใช้บอททำมันแป๊บเดียวกดทีเดียวปึ้งมันปรึ๊ดขึ้นเลย ไม่เกินสิบนาทีแต่ปรากฏว่าเข้าไปดูไอ้บอทเหล่านั้นมันเป็นอวตารคือไม่มีตัวตนจริงๆแรกๆรัฐบาลก็งงนะลุงตู่ก็งงเมาหมัดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแก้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 บอกโอ้ไอ้พวกนี้เมาเมาหมัดกัน เมาหมัดเมาโซเชียลเนี่ยมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ผมนึกบอกไงมันอยู่ในโทรศัพท์มือถืออย่าไปเมามัน ของจริงมันคนละอย่าง บอกโอ้ยมากันเป็นล้านโอ้ยด่ากันเนี่ยแต่ถึงเวลามาจริงลองงองแงง พอถูกจับกุมมาขึ้นมาเขาจับกุมเลือกจับเฉพาะบางคนก็โอดโอยโวยวาย นะเวลาทำไม่คิด นะเวลาโดนขึ้นมาก็โวยวายขึ้นมา ทหารก็ทำถูกไหมก็ทำเพื่ออะไรต้องถามว่าทหารทำเพื่ออะไร ทำเพื่อปกป้องใคร ปกป้องประโยชน์ของชาติปกป้องคนไทย หลังจากนี้ถ้าเขาไม่ทำปล่อยให้เกิดการลุกฮือขึ้นมา หลักคิดของคาร์ล มาร์กทฤษฎีเรดการ์ด มีคนตายในประเทศจีนในหลักคิดนี้ที่ใช้สื่อเป็นเครื่องมือเมื่อก่อนใช้กระดาษไปแปะตามส่วนต่างๆประกาศใบปลิว ขนาดกระดาษและใบปลิวตอนนั้นคนในจีนเนี่ยมีประมาณพันล้านคน ตายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสิบล้านคน จากสงครามปฏิวัติวัฒนธรรมขึ้นมามีการจับอาวุธต่อสู้กันมาภายหลังในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ คนตายก็เป็นหมื่น ในก่อนหน้านั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองสี่เจ็ดห้า ตายหลายหมื่นคนเลย ในขณะที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยใช้สื่อเป็นเครื่องมือเหมือนกัน นะครับเกิดการรัฐประหารหลายครั้งก็ใช้สื่อวิทยุยานเกราะ เป็นเครื่องมือเหมือนกัน นะครับนั่นหมายความว่านิวมีเดียหรือสื่อใหม่จึงมีอิทธิพลนะครับ มีอิทธิพลอย่างมากเลยเราอยู่ที่ไหนก็ช่างเราสามารถรู้ข่าวสารข้ามโลกได้เลย กองทัพไม่ทำก็ไม่ได้ นะตำรวจไม่ตั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำ เพราะโลกมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนสหรัฐอเมริกายังทำจีนก็ทำรัสเซียก็ทำ เขาไปถึงกองบัญชาการต่อต้านอวกาศสงครามอวกาศขึ้นมาแล้วเราไม่มีเลย เขาต่อต้านสงครามอวกาศแล้วนะเรากำลังจะตั้งสงครามไซเบอร์นะกองทัพบกกำลังตั้งหน่วยเล็กๆบัญชีที่มีตอนนี้ที่ถูกปิดไปเก้าร้อยยี่สิบหก บัญชีแค่นี้เอง บอท มันใช้หนึ่งคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวแล้วถล่มทีเดียว เขาสร้างบอทอัตโนมัติสร้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วเปลี่ยนสุ่มเชื่อตัวชื่อแล้วก็เอาอวตารใส่ นี่คือเขากำลังทำตอนนี้แต่ปรากฏว่าอันนี้ใช้มือทำ เก้าร้อย เก้าร้อยยี่สิบหก คือผมดูแล้วผมเอ็นดู เอ็นดูกองทัพบกนะ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น ไม่ทำก็ไม่ได้นะ นะฮะผู้บัญชาการทหารบกตอนนี้กำลังจะเรียกผบ.เหล่าทัพเนี่ยผู้จะเรียกผบ.หน่วยเนี่ยมาทำการดำเนินการเรื่องนี้จำเป็นต้องทำนะพรรคการเมืองหลายพรรคการเมืองก็กำลังทำเรื่องนี้อยู่ไม่ทำก็ไม่ได้นะ เพราะสื่อใหม่เป็นเครื่องมือในการครอบงำทางความคิดของประชาชนไปแล้วเนี่ยมันผ่านโทรศัพท์มือถือ Facebook Twitter ไลน์ นะฮะ Instagram TikTok เนี่ยในสหรัฐอเมริกา TikTok เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากเลยนะครับจนทรัมป์แสดงความไม่พอใจว่ามีการล้อเลียนทรัมป์เนี่ย จนให้ต้องมีการปิดอ้างเรื่องความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ตอนนี้การปิด Twitter เป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องเล็กๆกองทัพบกจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นต้องทำกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่อนุมัติมาใหม่ก็จำเป็นต้องตั้งจำเป็นต้องมีกองกำลังจำเป็นต้องมีผู้บัญชาการขึ้นมา เพื่อที่จะเร่งปฏิบัติการดำเนินการกับกลุ่มคนที่กระทำความผิด นะครับเพื่อมีเป้าหมายในการล้มล้างการปกครองกลุ่มที่ต่อต้านเป็นกลุ่มไหนกลุ่มที่ต้องการล้มเจ้า ล้มเจ้าเพื่ออะไรให้พวกเขามีอำนาจ เขาเหล่านี้ถ้าไม่สำเร็จเขาเรียกว่ากบฏ ทหารไม่ทำ แปลก นี่คือความจริง นะที่กำลังเกิดขึ้น การที่ไปต่อว่ากองทัพบกไปก่อว่าทหารไปต่อว่าตำรวจไอ้พวกนี้ใช้คำโกหกว่าโอ้ยกำลังสร้างทำให้เขาเป็นคนถูกเกลียดชังก็ไอ้พวกนั้นมันกำลังล้มเจ้ามันกำลังล้มประเทศกำลังแบ่งแยกประเทศกำลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเปลี่ยนอำนาจให้พวกเขามีอำนาจสูงสุดในการปกครองใช้หลักทฤษฎี liar หรือการโกหก วิธีการเอาชนะการโกหกทำไงทราบไหมฮะ พึงเอาชนะคำโกหกด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำรา หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ